Welcome everyone to the parents. If you have any questions,
ภาษาไทยนะคะ เด็กหญิงอามีนากาลาเกขอเสียงปรบมือให้กับเด็กๆด้วยค่ะ
大家祝大家开心愉快，谢谢。 I'm studying in grade 5/3 IEP program. I'm from Ban
สุทธิกุล นายกเทศมนตรีเมือง Kathu ด้วยโรงเรียนเทศบาล2บ้าน Kathu และนักเรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยการมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ ในการจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ ต้องร่วมมือกันทั้งบ้านงานทั่วไปงานสัมพันธ์ชุมชน ได้เล็งเห็นความสำคัญต่อการร่วมมือระหว่าง
คณะครู ผู้ปกครองและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับกับผมมีความ ผู้ปกครองนักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาโรงเรียนเทศบาล 2552 จนถึงวันนี้เป็นโรงเรียนเทศบาล2บ้าน Kathu
สละเวลานะครับ ก็ ขอขอบคุณที่ไว้วางใจนะครับ มอบให้
ปกครอง ได้ทราบนโยบายของทางโรงเรียน และ 4 เพื่อ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านวรรณยุทธ์
ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญท่าน
วิดีโอนะคะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล2บ้าน Kathu นะครับ